ปีนี้เหมือนเชียวจะตั้งใจจะไปเรียนด้วย
ใช่ค่ะซึ่งกำหนดวันเรียบร้อยแล้ว
อยากจะไปญี่ปุ่นอะไร
ใช่ค่ะ จะไปเรียนต่อบริหารสายบริหารค่ะ
อืมเพราะ
เป็น gap year เพราะหนูทำงานมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ แล้วหนูยังไม่เคยไปเรียนต่างประเทศเลย ก็เป็นความฝันที่อยากทำมานาน เป็นเรียกว่าไง bucket list ในชีวิตแบบ
ต้องทำให้สำเร็จเออ
ข้อข้อหนึ่งที่แบบ
ยังไม่พักวงการ
ชักชีวิตหนึ่งยังทำทำค่ะ สอบผ่านแล้วนะคะ ได้วีซ่าเรียบร้อยแล้ว
สรุปไปตอนไหน
ไปเรียนกี่เดือนกี่ปีสำหรับไปที่
ไปเรียนปีหนึ่งค่ะ แต่ว่าอาจจะไปไปกลับๆก็ได
ไปที่ คือไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเออ
้ อยู่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใช่
เดินทางตอนไหนอะ
เรื่อง
เดินทางใกล้ๆนี้แล้วค่ะ น่าจะประมาณช่วงสิงหา ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้วีซ่าผ่านแล้ว
ก็แสดง
ได้เตรียมเรื่องที่พักอะไรๆต่อแล้วเออแล้วก็มีงานที่นู่นติดต่อมาแล้วด้วยเออ
เออนั่นแสดงว่า อ่าอ๋อแสดงว่าคือไปอ่ะงานที่เมืองไทยก็ยังไปไปกลับกลับอยู่
ใช่ ถ้างานมีที่เมืองไทยอันไหนที่ใหญ่หรือว่าอันไหนที่แบบติดต่อโอเคน่าสนใจเขาพร้อมที่จะ support เรา เราก็มีโอกาสที่จะกลับมาทำเพราะว่าเรียนน่าจะประมาณ สี่ วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆก็ตั้งใจจะไปเที่ยวแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจจริงๆ เราก็พร้อมจะสละเวลาเที่ยวเพื่อมาทำงานค่ะ
อ่า
อ่างานงานที่
ถ้าเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยได้ก็จะดีมากค่ะ
เออ
อย่างงานที่นู่นเป็นยังไง
จริงจริง
งานที่นู่นคืออะไร
งานที่นู่นก็มีอีเวนต์นะคะ มีอีเวนต์อยากให้เชอไปเหมือนไป เข้าร่วมอีเวนต์แล้วก็รีวิวถ่ายเป็นคอนเทนต์กลับมา หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีอยู่รวมถึงจริงๆที่มหาลัยที่ไปด้วยเนี่ยก็คือ Globalist University ก็ให้หนูถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นนักเรียนที่อยู่ที่นู่นด้วยค่ะ เป็นนักศึกษาปริญญาโท
ใช้เวลาใช้เวลานานที่เชิญในการเรียนสำหรับ
ในสาขา หนูใช้ประมาณปีหนึ่งค่ะแต่คิดว่าทุกคนคงแป๊บเดียว
ปีหนึ่งเลย
เพราะว่าต้นปีหนูก็น่าจะกลับมาเพื่อโปรโมทภาพยนตร์อยู่ดี <laughs> น่าจะได้เจอกันอยู่นะคะ
ก็ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปจากหน้าสื่อบ้านเราเลย
ไม่ได้หายหน้าไปแต่ ใช่ยังอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วยังอัปเดตอยู่ในโซเชียลมีเดียแน่นอนค่ะ
ก็คือเป็นเชอร์ยังไงเชอร์ travel เหรอ
อ่า
เชอ travel
เชอเชอร์บินไปบินมาอย่างนี้เนาะ
สุดท้าย
เชอบินไปบินมาใช่
เบียร์บินนกแล้วทีเนี้ย
เราเรามีตัวอย่างมีคนที่ทำได้แล้ว
อ่า
เออ
เออ เรา
อ่า
เราก็ต้องทำได้
ก็ต้องทำบ้าง
เราต้องทำได้
งานที่นู่นมัน
เออ
มีบิวกิ้นเป็น role model
เราเห็นเขาว่า
บิวกิ้นเป็น role model
เออ
พูดว่าเขาจะไป แต่หนูก็ยังไม่เห็นเขาหายไปไหนเลย
เออ
หนูก็เลยว่านั่นแหละเราอ่ะจะต้องเอาเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะทำบ้าง
ใช่ นั่นคือ role model จริงๆบิวกิ้น
แล้วเรา เก่งจริงๆค่ะยอมรับยอมรับเด็กกว่าหนูด้วยนี่ใช่ไหม
เออ
เอ๊ะงานที่นู่นมันเกี่ยวกับไอ้ของพวก BNK อะไรอย่างงี้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหมครับที่เรา
ตอนนี้เชอก็วางมือจาก BNK ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แล้วก็เป็นความสบายใจแล้วก็ความมั่นใจที่น้องๆ พร้อมที่จะดูแลกันเองต่อรวมถึงทำงานกับทีมงานที่ staff ด้วยก็ไม่ว่าจะป๊อปเปอร์ที่ขึ้นมาเป็นผู้จัดการวงแทนต่อ แล้วก็น้องฮูเป็นกัปตันวง ซึ่งก็เป็น gen ที่แข็งแรง gen สามเชอดูแลมาโดยตั้งแต่แรกจริงๆอะไรเงี้ยก็พร้อมตอนนี้น้องมีถึง gen ที่หกแล้วนะคะสำหรับ BNK ซึ่งก็พร้อมที่จะดูแลกันต่อไปเรื่อยๆก็ทีมกัปตันก็แข็งแรงมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะดำเนินต่อไปได้จนถึงสิบปี เพราะตอนนี้ครบรอบแปดปีไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่เห็นมีไปนัดรว่มตัวกินคงกินข้าวกันเป็นยังไงบ้างครับ
ใช ใช่ครบรอบแปดปีไปแล้วอยู่กันมันนานเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าโอเคค่ะ ดีใจแล้วก็อยากให้น้องได้ไปต่ออยากให้ BNK ได้เป็นพื้นที่ที่เด็กๆได้มาตามความฝันมาได้แบบโอเค ได้เข้ามาสู่ในแวดวงของการแสดงการร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมผ่านผ่านรูปแบบของ วงไอดอลในรูปแบบของ BNK โฟร์ตี้แอท ค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้เจอเพื่อนๆแต่ว่าไม่ครบใช่ไหมวันนั้น
เกือบครบนะคะ ก็จากรุ่นหนึ่งที่ ยี่สิบเก้า คนเราก็มากัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่ะ
เขารอเป่าเค้กรอเอมเป่าเค้กคนเดียวถูกไหม
ก็เกือบครบแล้ว รอเชอเป่าเป่า
เออ
เพราะว่าเชอไปวิ่งงานอีกหนึ่งงานมาอยู่ ก็งาน BNK เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าโอเคเราก็แบบรีบมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป็นตัวจบปิดค่ะ
แล้วจะมีโอกาสได้เห็นกลับมา reunion ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ไหมครับสำหรับรุ่นนี้
เออใช่
ก็รอดูในอนาคตนะคะ ก็ไม่ปิดกั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดทางทีมงานหรือว่าผู้บริหารอ่าใดๆ แล้วก็น้องๆ อยากให้พวกเรากลับไปเราก็ยินดีค่ะ เพราะว่าก็เป็นบ้านเป็นสถานที่ที่เราเติบโตมาทำให้เรามีเป็นเราทุกวันนี้ด้วยจริงๆค่ะ
ดีไหม